ภาพลำธารที่ทอดยาวไหลคดเคี้ยวไปมาพาดผ่านร่องภูเขาอันเขียวขจีจากแมกไม้น้อยใหญ่ทำให้อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีถึงแม้จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากเหมันตฤดูค่อยๆเยือนสู่คิมหันตฤดูแต่ฉากทัศน์ที่สัมผัสได้จากรูปรสกลิ่นเสียงนั้นกลับดึงดูดให้อยู่กับปัจจุบันในสถานที่นั้นได้อย่างน่าฉงนใจ ภาพบรรยากาศธรรมชาติที่สร้างสรรค์มาได้อย่างลงตัวนั้นหากใครที่เป็นสายแคมปิ้งคงเดาได้ไม่ยากเพราะสถานที่ที่งดงามทั้งกลางวันและกลางคืนมีจำนวนเพียงนับนิ้วเท่านั้นสถานที่แห่งนี้มีนามว่าบ้านแก่งทรายงามตั้งอยู่ตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งจากคำเล่าลือว่าทรายตามลำห้วยลำคลองมีความสวยงามมากขาวใสเหมือนเพชรพลอยเป็นหมู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยป่าไม้ภูเขามีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มีห้วยน้ำรีไหลผ่านซึ่งปลายทางไหลสู่โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งตั้งอยู่บ้านกิ่วเคียนตำบลจริมอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์หล่อเลี้ยงทุกชีวิตในพื้นที่บ้านท่าปลาทั้งการเกษตรการดื่มการกิน ดังนั้นการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติย่อมมีดอกเบี้ยที่ต้องตอบแทนด้วยการดูแลประคบประหงมดุจที่ภูเขาโอบล้อมดูแลเราเมื่อไปเยือนให้เสมอกันด้วยความเคารพในธรรมชาติดังเช่นสถานประกอบการให้บริการลานกางเต็นท์มาดูทานมีคุณกลอยนภาเป็นผู้ดูแลซึ่งเป็นสถานประกอบการที่หลอมตัวเองกับสิ่งแวดล้อมของธรรมชาติลุ่มน้ำรีได้อย่างลงตัวบอกเล่าเรื่องราวผ่านสายน้ำว่าแต่เดิมที่เราอยู่ปัจจุบันนั้นสมัยก่อนเป็นบ่อขยะเนื่องมาจากเป็นหมู่บ้านตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลการจัดการขยะก็มีเพียงสองวิธีเท่านั้นก็คือการเผาและการฝังกลบซึ่งทางเราได้เข้ามาใช้พื้นที่ก็ต้องพัฒนาเพราะมองว่าที่นี่คือแหล่งต้นน้ำมันคือชีวิตผนวกกับเรารักที่จะอยู่กับธรรมชาติจึงสร้างมาดูฐานขึ้นเพื่อจะแบ่งปันประสบการณ์ที่สุดแสนจะพิเศษนี้แก่ผู้อื่นที่รักแมกไม้สายน้ำเหมือนกัน
การที่เราจะทำแคมปิ้ง การที่เราจะสร้างขึ้นมา มันก็ต้องครบถ้วน แล้วเวลาเขามาตรวจ ก็จะมีมาตรฐานว่า หนึ่ง ความปลอดภัยเป็นยังไง มี มีป้าย มีอะไรสำหรับน้ำลึกน้ำตื้นไหม การทิ้งขยะถูกที่ มี มีจุดแยกขยะเป็น เป็นจุดครบถ้วนไหมอะไรอย่างเงี้ย เราจะให้ถุงดำ ถุงขยะกับลูกค้า จะแบ่งการใช้อย่างเช่นขยะทั่วไป แล้วก็ขยะที่เป็นสามารถรีไซเคิลได้อย่างขวดพลาสติกขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีจุดทิ้งขยะให้ลูกค้าเป็นจุดๆไปค่ะ ถ้าลูกค้าอยากจะมาเที่ยวเชิญเชิญเข้ามาได้เลยค่ะ ทุกๆแคมปิ้งทุกๆสถานประกอบการที่แก่งไทรงามของเราจะเตรียมพร้อมอยู่แล้วค่ะ เรื่องถ้าลูกค้าไม่ไม่ไม่มีเต็นท์ไม่มีอะไรทางเราก็จะมีให้ลูกค้าค่ะ ทางเราบริการกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูแลท่านอย่างใกล้ชิดเลยค่ะพี่
เมื่อยามเช้าตรู่แสงแดดลามเลียยอดดอย มีสายหมอกลอยละล่องไปตามภูเขาเหนือลานกลางเต็นท์ฟังเสียงน้ำลำธารกระทบร่องหิน ซึ่งมีความใสจนเห็นท้องน้ำที่ไหลผ่าน ผนวกกับอากาศที่เย็นยะเยือกจากไอของป่าที่ปกคลุมไปทั้งร่องดอยนั้น มันช่างสะกดให้นักท่องไพรที่นิยมธรรมชาติถอดใจจากแก่งไทรงามได้ยากยิ่ง ขอบคุณผู้ประกอบการทุกรายที่รักสิ่งที่โอบอุ้มเรา แม้ยามที่เราไม่ต้องการ นั่นคือเทือกเขาลำเนาไพรที่เรียกรวมทั่วไปกันกับคำว่าธรรมชาติ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคเหนือ รายงาน